อย่างสักนี่ถ้าถ้าคนสักไปทีนึงร้องไงเสียงร้องเป็นไง โอเคโอเค ริซอตโต้ ดอกกระหล่ำ ชอบอ้วนอ้วนไหมเอ้ยชอบแบบสไตล์ไหนเธอวันหลังหาแดกร้านภาษาไทยนะ สวัสดีครับแฟนๆช่องแจ็คแฟนฉันนะครับผมขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับผมแน่นอนนะครับว่าปีนี้ปีเสือนะครับมันก็ต้องเป็นปีเสือแจ็คนะฮะต้องล่าเหยื่อนะครับผมเป็นรายการใหม่แกะกล่องคือต้องบอกว่าแขกรับเชิญอะผู้หญิงล้วนๆเข้าทางนะรายการนี้ <laughs> ชื่อรายการว่ากินกับหญิงอาจจะดูทะลึ่งตึงตังนะครับแต่การกินกับหญิงเนี่ยก็คือเหมือนแบบเรามาเดทนะครับแต่ละร้านนะฮะผมเลือกร้านสลัดแฟคทอรี่ร้านนี้เนี่ยอยู่ที่สาขาเมืองทองธานีผู้หญิงที่จะมาเดทแดกแดกผู้หญิงที่มาจะมาเดทเดทโอ้ยกูหิวเขาแล้วมั้งเข้าทางนะ <laughs> น้องเป็นผู้หญิงที่น่ารักมากๆเอาเป็นว่าวันนี้นะครับรายการกินกับหญิงนะฮะหญิงที่ว่าในวันนี้เนี่ย อี พี แรกเลยก็คือพลอยชมพูครับ อี พี แรกนะ เอฟ ซี ไหลไปเรื่อยๆ อี พี แรกเป็นพลอยชมพู สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับผม
สวัสดีค่ะ <laughs> ทำตัวไม่ถูกเลย
สบายสบายกลัวไหมเนี่ย
ไม่กลัวค่ะก็หนูเจอพี่มาแล้วก็
ไม่กลัวนะ ในแฉผมเจอผมชอบมากนะ
ใช่ใช่ใช่ โอ๊ยขอบคุณค่ะ
มีแฟนไหม
ไม่เคยมี
ไม่เคยมีเลยเหรอ
ใช่
เอาดี
จริง
เอาดี
จริง
ชอบอ้วนอ้วนไหมเอ้ยชอบแบบสไตล์ไหนชอบ
จริงๆหนูแบบไม่ได้มีสเปคว่าแบบจะต้องหน้าตาอย่างนั้นอย่างนี้เพราะว่าถ้าเราชอบใครอะหน้าตายังไงก็คือมันน่ารักในสายตาของเราอะ
สไตล์ไหน อืมวันนี้ มีเครื่องดื่มที่เตรียมมาให้ผมรู้ว่าน้องชอบมากนะ อันนี้อันนี้พูดจริงเลยอ่ะมาเลยครับอันนี้คือต้องดื่มเลยใช่ไหมฮะ เป็นเมนูใหม่ทางสลัดแฟคทอรี่
มันคืออะไรอะคะ
Orange is the new black นะครับผม
อ่า
ชอบแบบนี้ไหมหรือว่านู้นมากกว่า
ได้หมดเลยเอาจริงๆอันนี้ก็อยากลองเหมือนกันนะเห็นเขาบอกว่าเป็น kale tropical ก็คือแบบว่าเป็นผัก kale อะ
ก็เห็นหนูชอบสลัดไง
อยากลองอะ
ใช่ปะ ชอบสลัดใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะกินเลย <laughs> ต้องกินเลยนะ
อืม
โคตรอร่อยเลยว้าว เธอ
อร่อยจริง
ไอแอมเมลเอสโทเลยนะ
เรียกน้ำส้มแล้วจะไง
orange นี่ orange แต่แม่งอร่อยจริงของเธอเป็นอะไรนะ
เป็น kale tropical ค่ะ
เฮลคอปเทล เรียกซะยากเลย เมนูที่จัดมาเนี่ยเป็นร้านเขาแนะนำเลยว่าใครมาต้องสั่ง
น่ากินทุกอย่างเลยอะ
อืมน่ากินไหมเอาอะไรอยากกินอะไรเราตักให้
เอออยากลองอันเนี้ย
ได้ลองหาให้เธอนะแป๊บนึงนะเมนูที่เธอกินก็คือสเต็กไก่ริซอตโต้ ดอกกระหล่ำ ไอ้ตัดเลย กลัวจำชื่อไม่ได้จดมาเลยครับ อี พี แรกเธอวันหลังหาแดกร้านภาษาไทยนะ สเต็กอกไก่ริซอตโต้ดอกกระหล่ำ สเต็ก pork chop ซอสกีวีเห็ดเจ็ดอย่าง สลัดซีฟู้ดโชยุวาซาบิ สปาเกตตี้หอยเชลล์ครีมซอสญี่ปุ่น
อ่า
ลองกิน ว้าว ดีไหม
อร่อยค่ะ
อร่อยอ่ะ
ไม่ลองชิมดู
สวยมากเลยเธอสวยมากนะจริงเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้เลย
ขอบคุณค่ะ
เนี่ย <laughs> ไม่มีแฟนได้ไงนะ ผมถามเลยว่าชอบผู้ชายที่เข้ามาจีบหรือว่าชอบผู้ชายที่แบบนิ่งๆแล้วเราเลือกเอง
หนูว่ามันต้องอยู่ตรงกลางพอดีอะค่ะเพราะว่าถ้าบุกมากเกินไปมันก็จะดูน่ากลัวใช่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 มันดูแบบเจตนาไม่ค่อยดีอะพี่นึกออกไหม
กลัวฮะผู้หญิงกลัวฮะ อ๋อ พี่ด่าด่าพี่นะ
ไม่ไม่
<laughs> เฮ้ยเอาจริงถ้าผมมีแฟนกับเธอเราเขินแน่เลยไม่ได้เลยอะเขินเลยอะ
เอ้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าพี่รู้จักหนูมากขึ้นอาจจะไม่เขินเลยก็ได้หนู
ทำไมวะดุอะหรืออะไร
คือด้วยนิสัยหนูอะหนูเป็นคนที่ลุยๆอะ
อ๋อ
ใช่บางทีแบบมันอาจจะผิดกับ <laughs> ภาพลักษณ์ที่ทุกคนคิดเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย
เอาเหรอชอบไปดูหนังป่ะ
อยู่ที่เรื่องหนูชอบดูพวกหนังผีหนังสยองขวัญหนูชอบอะไรที่มันดูแล้วตื่นเต้น
อ๋อ อ๋อ
ใช่
แล้วเวลาไม่ดูหนังไปทำอะไร
ไปเที่ยวกับเพื่อนแบบไปร้องคาราโอเกะ
อ๋อชอบร้องคาราโอเกะเหรอ
ใช่หนูชอบร้องคาราโอเกะกับเพื่อนมาก
แสดงว่าชอบร้องเพลง
ใช่ <laughs> ใช่รู้สึก
แล้วเพลงเพลงที่ชอบร้องเป็นเพลง
อ่ะถ้ามีเพลงหนึ่งที่แบบไปทีไรต้องร้องตลอดคือเพลงแกล้งของ Silly Fools
ร้องให้เราฟังได้ไหม
ได้ ตรงนี้เลยอะ
ได้เราตั้งใจฟัง
เขินแล้วเนี่ย
เราขอถ่ายถ่ายคลิปเธอได้ป่ะ
ได้ค่ะ
เราเราเก็บไว้
แม้ น้ำตาจะรินและไหล แผล หัวใจจะลึกซึ้งเพียงเท่าใดและแม้ ฉันไม่อาจหยุดเธอไว้ แต่ก่อนจะจากไป ช่วยแกล้งบอกรักฉันหน่อย
โอ้โห เพราะมาก
ขอบคุณค่ะ
เธอร้องเกิดมาเพื่ออกหักได้ปะ
ไอ้นะ
เกิดมาเพื่ออกหัก ไม่ได้
เพลงของพี่เหรอ
มันเจ็บตรงที่เธอเอาหัวใจ ฉันไป ย่ำยี
ขำเหี้ยอะไรล่ะ มึงก็ไปส่งเพลงให้น้องดูก่อนไอสัตว์หน้าควายไอเวน เกิดมาเพื่ออกหักไม่ร้องไม่ได้อะ
ร้องไม่ได้
แต่ก็รู้แหละว่าเพลงใคร ขำเหี้ยอะไรล่ะ ไม่เกิดมาเพื่ออกหักเนี่ยเพลงพี่
อ่า
อะไรล่ะ
พี่ก็ร้องให้หนูฟังบ้างสิหนูร้องให้พี่ฟังแล้วอ่ะ
ให้ผมร้องเหรอ
ใช่เดี๋ยวหนูถ่ายด้วยหนึ่งสองสาม
มันเจ็บตรงที่เธอเอาหัวใจฉันไปย่ำยี นี่หรือคือคนที่เรียกว่าที่รัก ฉันคือรักแท้ที่แพ้ ที่แพ้คนใจร้ายที่โดนเธอหลอกจนแทบเจียนตายสุดท้ายรักแท้ก็แพ้คนหลายใจ ว้าว ครับผม
ร้องสวยก็พอแล้วเนี่ย
กูแอคทำเหี้ยอะไรสัส เกลียดหน้าเต็มเลยตอนแอคแบบเหี้ยร้องโชว์หญิงโคตรแอค ไม่ใช่สไตล์กูเลยจริงชอบใครซีรีส์บูพี่แดกหรือว่าพี่ เออโทษ พี่แดกนะพี่แก๊สนะต้นติ รอให้แป๊บนึง รอรอแป๊บเดียว
อะไรนะคะ
แป๊บเดียว ปวด พี่กลัวพี่กลัวหนูโกรธโทษโทษโทษพี่ไหวจริงมันผักเยอะอะโต้
หนูก็ว่าพี่เขาไปทำอะไร
แต่พี่มีมารยาทนะปกติเยี่ยรายการอื่นกูตดโชว์เลยนะถูกป่ะ
จริงเหรอ
จริงนี่แต่หนูพี่เขินจริงพี่ขอโทษพี่ขอโทษไม่โกรธนะ
ไม่สิเป็นธรรมชาติ
ไม่ซีนะ เหมือนเดิมกับพี่นะ
ไม่ซีเรียส
ไม่ซีเลยเฮ้ยแต่เรื่องเรื่องเพลงพี่เห็นไปร้องในแฉเพลงอะไรเพลงใหม่ชื่ออะไร
ใช่เพลง Location ค่ะ
เออ Location
ใช่เป็นเพลงที่ทำเองหลังจากที่ออกจากค่ายมาแล้วค่ายเก่า
เออไอที่ผ่านมาก็ปล่อยไปเนอะ
ใช่ใช่ใช่ก็แบบว่า
เรื่องคดีเลยหนูก็มาเริ่ม ใหม่
move on
กลับมาอยู่ที่ไทยเดี๋ยวพี่ดูแล
ใช่
เฮ้ยโอ้โหรอเลย รอเลยเฮียรู้ไว้ไอ้สัตว์
มีอะไรก็ทักมาได้นะคะ
จริงๆทำไมต้อง Location เลย
คือตอนนั้นยังแต่งท่อนฮุกไม่เสร็จ
อืม
แต่งทุกอย่างเสร็จแล้วยกเว้นท่อนฮุกแล้วก็เลยคิดว่าเออคนชอบกันแล้วคือยังไงต่อก็ต้องส่ง location แบบว่าเออเจอกันอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เออเออ เออเออ
ก็เลยอ่ะชื่อเพลงว่า location แล้วกัน
ร้องสดให้ฟังได้ไหม
ได้
เพลงนี้ให้พี่แจ็คนะคะ แกล้งทำเป็นไม่รู้หรือเธอดูไม่ออกต้องให้พูดตรงๆว่าฉันนั้นชอบเธอใช่ไหมถึงจะเข้าใจถ้าเธอใจตรงกันเธอก็แวะมาก่อน Baby I'ma send you my location ที่เธอไว้ถึงเมื่อไรก็ขอมานะ
น่ารักมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
เพราะมากไปดูได้ที่ไหนใน YouTube ชื่อ
อ่าใน YouTube
ชื่อว่า
ชื่อเพลงว่า Location นะคะก็ search Location พลอยชมพูได้ก็จะเจอ
ชื่อช่องหนูอะไร
เจนนี่ไมเกล
แปลว่าอะไร
ชื่อเยอรมันหนูอ่ะ
อ๋อชื่อหนูเลยอ๋อก็เดี๋ยวไปฟังได้นะแฟนๆนะฝากด้วย Location
ใช่ ฝากด้วยค่ะ เรามากินข้าวกันแค่นี้เหรอคะพี่พาหนูแบบไปอีกที่หนึ่งได้ไหม
หมายถึงที่หมายถึงว่าพาพาหนูไปที่คือหนูอยากไปไหน
อยากไปสัก
อยากไปสักใช่ไหม
ใช่พี่พาหนูไปร้านสักได้ไหม
ได้เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวโทรหาเลยถ้าร้านสักมีอยู่ร้านเดียว ฮัลโหล เดี๋ยวกำลังไปร้านสักนะ
สวัสดีค่ะ
นี่น้องพลอยชมพูเขาชอบเขาเขาชอบดูการสักยันต์มาก สักศิลปะร้านชื่ออะไรครับร้านที่จะไปเนี่ยชื่ออะไรอาจารย์ รายการใหม่กินกับหญิง เดี๋ยวขออนุญาตไปที่ร้านนะครับ อย่างสักนี่ถ้าถ้าคนสักไปทีนึงร้องไงเสียงร้องเป็นไง โอเคโอเค เดี๋ยวไปที่ร้านพี่แท็กนะขออนุญาตไปนะโอเคขอบคุณครับคุณแท็กคุณแท็กก็เปิดร้านสัก
สวัสดี
ไปให้เขาหน่อยอ่ะ
ให้พี่สักยันต์นะ
ได้ งั้นเดี๋ยวไปที่ร้านกันเลยครับ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านแท็กแททูแล้วนะคะ มาสักที่นี่
ปกติเป็นคนชอบสักนะหนู
โอ้นี่ดู
โอ้โห
มีตรงนี้อีกด้วยนะเป็นอันนี้มันเป็นเอ่อ
ลายอะไรอะลายอะไรอะ
butterfly knife เอ่อมีดใบซอย
ก็คือหมายถึงว่าปกติไอ้ตรงนี้ก็คือต้องดูในไอจี
อันนั้นตรงเนี้ยใช่ใช่จะมี
เป็นรูปสักอะไร
ลายสักแรกเลยเป็นผู้หญิงกับหมาป่าก็คือตัวหนูเนี่ยแหละ
ตรงนี้ตรงนี้แล้วมีไหนอีก
แล้วก็ตรงนี้
ตรงนี้มีไหนอีก
ใช่ มีแค่เนี้ย
อ๋อสักแค่นี้
แต่ว่าอยากสัก
แต่ชอบผู้ชายสัก
ก็ก็รู้สึกว่ามีเสน่ห์ดี แต่ว่ายังไงก็ได้
ทำเพื่อเธอเธอคือผู้หญิงคนแรกที่มากินกับเรา
อ่า
นะฮะก็คือเดี๋ยวผมเนี่ย จะสักให้โอเคไหม
อยากเห็นแล้วอ่ะ
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูว่าเป็นยังไงนะครับ พลอยพี่แจ็คเสร็จแล้วนะครับ
งั้นเดี๋ยวหนูขอเดินไปดูนะคะ อยากรู้แล้วอ่ะ
ผมน่าจะให้น้องเข้ามาเนาะ
เข้าไปดูนะหนึ่งสองสาม
มา ได้ไหมเออ
ได้อยู่ได้อยู่
เข้าทางนะ
เอ้ยน้องพลอยก็สักด้วยนี่ลูกโทษนะลูก
ได้อยู่
ซักซัก
สักว่าอะไรลูก
ใช่ค่ะ ปีนี้มีบีชี่ตรงนี้หนูก็สักเหมือนกันนะคะ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม จะมีแบบอย่างนี้ไม่มีนะ โอ้
อยากเรียนสักไหมลูก
เออเออคุย
อยากค่ะ
เดี๋ยวเรียนมาเรียนร้านพี่ได้เลย
จริงเหรอ
จริงๆ
โอ้ยมาโชคดีแต่งี้ผ่านไหม
อุ้ยแต่ว่า ได้นะ
ชอบไหน เอาอีดี
อันนี้ศิลปะ
ได้นะ
อันนี้เลอะเทอะมากเลยทำไมถึงชอบถึงชอบสักลูกพี่ขอถามหน่อย
เออเออ
จริงๆ คือมันเกิดจากการที่หนูได้เป็นพิธีกร
อืม
รายการสักแต่ว่าพอเราฟังเหตุผลของคนที่เขาสักว่าทำไมเขาถึงสักอ่ะ
อืม อืม
เราเริ่มรู้สึกว่าเราเองก็มีเหตุผลของตัวเองแล้วว่า
อืม
เราอยากสักไปเพราะอะไร
อืมแล้ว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 สักนี้แล้วแล้วใช้ครีมอะไรทาท้องทำไมขาว
อุ้ยโอ้ไปแล้วไปแนวแท็กมาแล้วนะ
เอ้ยเดี๋ยวนะ
ไม่ใช่ดิอันนั้นพิตตี้
อันนี้อันนี้พี่แบบออกแนวแบบกันซีนอะ
แล้วหนูคิดว่าหนูจะสักตรงไหนอีกลูกในความคิดของหนูตอนนี้
จริงๆ หนูอยากสักแบบตรงแขนเพิ่มอยากจะเติมอีกนิดนึงแต่ว่าหนูรอยสักของหนูมันมีความหมายไงคือถ้าจะสักก็ต้องแบบมี
อืม
meaning อะไรบางอย่าง
อืม
แต่อ่ะขอน้ำบัตรหน่อย
เอาเลยลูกเอาไปเลยลูก
โอ้ยขอบคุณค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลย
เอาไปเลย เห็นไหมรู้ใจไหม
ก็คือมาสองคนแต่ให้ใบเดียว
ให้ไปดีพอแล้ว
ไอ้นี่
ของมึงเดี๋ยวขึ้นในไซต์เครดิตนะก็ได้
โอ้โหเรียกน้องพลอยแต่นี่เรียกมึง
พอดีเลยน้องบอยวันนี้พี่ยังไม่ได้อัพไอจีเลย
สุดยอดแล้ว เอาแล้ว
เอาเอาแล้ว
วันนี้นะขอบคุณหนูมากที่แบบว่า
โอ้ขอบคุณมากเช่นกันนะสนุกมาก
ขอบคุณที่แบบดีใจไหม
เป็นเดทที่สนุกมากจริง
เอาจริงๆ
จริง
ผมก็หวังว่าวันนี้คุณกลับไปอาจจะฝันหวานถึงผมบ้างนะ
อ้า
ลองดูลองดูแต่ถ้าไม่ไม่ฝันหวานไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวขอถ่ายเซลฟี่กันได้ไหมว่าเราสักเพื่อเธอแล้ว
ย ได้
อ่ะเดี๋ยวเราถ่ายกัน แฟนคลับช่องแจ็คแฟนฉันนะครับฝากไปตามช่องน้องพลอยชมพูนะครับเป็นผู้หญิงที่ต้องบอกว่า ผมเชื่อว่าถ้าใครได้เป็นแฟนกับเขาเนี่ย โชคดีนะ
โชคดีจริงเปล่า
จริงๆ แต่ก็ฝากด้วยแล้วกันนะแฟนๆของแจ็คแฟนฉันนะครับรายการนี้เนี่ยผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ยพิมพ์กันมาเยอะอยากให้ผมเนี่ยกินกับหญิงคนไหน ก็พิมพ์กันมาพิมพ์ชื่อมาวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับผมก็ลาไปก่อนนะขอบคุณมากนะ
ขอบคุณมากๆนะคะ
บ๊ายบายนะเธอนะกลับบ้านดีๆนะขอบคุณนะครับ
บ๊ายบายค่ะ เช่นกันค่ะขอบคุณค่ะ
ไปแล้วครับผมกินกับหญิงวันนี้ไปกันก่อนครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ นี่คือรายการกินกับหญิง รายการใหม่ในช่องแจ็คแฟนฉัน รายการที่จะนำสาวสวยหลากหลายวงการ มากินกันอย่างจุใจ ถ้าอยากให้มีตอนต่อไป กินกับใคร อย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กันด้วยนะครับ